Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yikaloha กับเกม Rust และนี่คือ Rust Update ในเดือนเมษายนนะครับ อัปเดตในรอบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Wave of Change นะครับ มันจะมีการอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยก็รับชมได้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ และก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง Yikaloha เอาไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยอัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อัปเดตแรกที่ทุกคนจะได้เจอเนี่ยก็คือ Cargo Ship Docking นะครับ โดยการอัปเดตนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่เมือง Harbor นะครับ เมือง Harbor จะถูกตกแต่งใหม่นะครับ จะมีเกาะกลางเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเกาะ เพื่อเอาไว้ใช้สำหรับจอดพักเรือ cargo นั่นเองนะครับ และเมื่อเรือ cargo เดินทางมาถึงเมือง Harbor นะครับ สะพานที่อยู่ระหว่างเกาะสองเกาะนี้เนี่ยก็จะหมุนเปลี่ยนให้เรือ cargo เนี่ยเข้ามาเทียบท่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเครนต่างๆก็จะทำงานโหลดสินค้า เราเนี่ยสามารถเข้าไปแอบในตู้สินค้าก็ได้นะครับ เพื่อรอจังหวะดีๆ และก็ออกไปสังหารเพื่อนคนอื่นที่อยู่บนเรือนะครับ โดยการเทียบท่าของเรือ cargo เนี่ยจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม อัปเดตนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้การไปเรือ cargo เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น และทุกคนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมกับการไปบวกกันที่เรือ cargo อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนลองนึกสภาพนะครับว่าเราเนี่ยมีบ้านใกล้ Harbor แล้วเรือ cargo มาเทียบท่าใกล้ๆเนี่ย มีหรือที่เราเนี่ยจะไม่ไปเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับและในอัปเดตต่อมาก็คือ Oil Rig เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนโฉมใหม่นิดหน่อยนะครับ โดยทาง Oil Rig นะครับจะเพิ่มทางเข้าลับก็คืออุโมงค์ระบายน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถดำน้ำเข้าไปในทางนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการไปเคาน์เตอร์อีกทางหนึ่งนะครับสำหรับนักประดาน้ำที่ชอบไปป่วน oil นะครับผมนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะไป oil เนี่ยมันก็จะทำได้หลายวิธีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางเรือปกติ หรือว่าเราจะดำน้ำไปเคาน์เตอร์ oil ก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นที่ไปแคมป์ oil หรือว่าคนแรกๆที่ไปกดกล่องเนี่ยลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสามารถมาได้หลายทางนั่นเอง และปืนใหม่ที่ทุกคนอยากให้มันมีเข้ามาในเกมเนี่ยก็มาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างโหดและก็อันตรายมากๆเลยสำหรับในรอบนี้ก็คือปืน minigun นั่นเองนะครับ ปืนนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่กระสุนได้สูงสุดถึง สามร้อย นัดเลยนะครับ แล้วบอทที่อยู่ที่ Oil Rig เนี่ยมันจะมีบอทหนึ่งตัวที่ถือปืนนี้อยู่ก็ระวังอันตรายไว้ด้วยนะครับ และวิธีการ reload ปืนนี้เนี่ยเราจะต้องอยู่ใกล้กับโต๊ะสองนะครับ เราจึงสามารถที่จะกด reload ได้นะครับ โดยการ reload เนี่ยคือเราต้องเดินไปใกล้โต๊ะสองแล้วก็คลิกที่ปืนนะครับ มันจะมีคำว่า reload อยู่ เราถึงจะสามารถ reload กระสุนของปืน minigun ได้นั่นเองนะครับผม ไม่ได้มีเพียงแค่ปืน minigun เท่านั้นที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับ ยังมีปืนไฟใหม่ด้วย ปืนไฟกระบอกนี้มีชื่อว่า Military Flame Tower นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนไฟที่อานุภาคร้ายแรงกว่าปืนไฟปกติของเกม Rust มากๆเลยนะครับและปืนทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยไม่สามารถทำการเรียนและก็ craft ได้นะครับ และในส่วนอัปเดตต่อมาก็คือ Battery Scientist นะครับ โดยการระเบิดรถถังของเราเนี่ยจะมีบอทออกมาช่วยปกป้องรถถังด้วยนะครับ ก็ทำให้การระเบิดรถถังยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าใครเคยเห็นผมเล่นในเซิร์ฟซอมบี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นระบบนี้มาก่อนแล้วนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตหลักๆที่มีเข้ามาในเดือนเมษายนนะครับสำหรับใครที่สนใจอ่านข้อมูลการอัปเดตแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิป Rust Update หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย อย่าลืมกดติดตามช่องหยิกอโลฮาเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสาระสำคัญของเกม Rust นะครับผม